สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเรียนเกมเรียนเกม Walk Master นะผู้ ซึ่งวันนี้ครับเราต้องมารับบทเป็นเอ่อเจ้าแพะตัวนี้ใช่ไหมมันคือแพะใช่ไหมเออ ใช่ปะวะ <laughs> เออ น่าจะใช่แหละแพะ โอเคแล้ว โอเคนะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะให้แบบเดินอะแต่ว่าเราต้องเดินกับไม้แบบเนี้ย ไม้อันยาวๆแบบเนี้ย มันก็คือไม้แบบ
Tung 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 sahur.
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เป็นไม้แบบยาวๆแบบนี้นะ เราก็ต้อง อันนี้เขาสอนเราก่อนใช่ไหม control area เดิน อ๋อ เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเราก็สามารถปรับได้ใช่ไหมเอออ๋ออ๋อ โอเค แล้วก็ทำไง อ๋อ โอเค เก็ตแล้ว how to walk อ๋อ โอเค ชึบ โอเค สวย ชึบ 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 เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ อย่ายอมแพ้ โอเค โอ้ไม่นะ มีเจ้าปลาปิรันย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อ๋อ มันมีห้ามล้มด้วย ค่อยๆเดินไป เอ้ยโห เราต้องค่อยๆเดินนะ ถ้าเรา เออ เนี่ย เอา เอาอีกแล้ว หืม ยาก เอ้ยเอ้ยโอ้โห ต้องทำไง ชึบชึบอ้อเนี่ยมันชอบล้มอ่ะ ทำไงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชอบล้มอ่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องรีบเดินไปเลย โอ้โห ไม่ได้ ชึบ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 เอ้ย ได้แล้ว โอ้ย อืมใครผ่านอันนี้แล้วช่วยบอกผมหน่อย เออ ยากจริง โอ้ ไม่ได้ นี่เดี๋ยววิ่งเลย เอ้ย ผ่านไหม เฮ้ย ผ่าน เวลดัน ว้าว ว้าว สุดยอด โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ เทรลหนึ่ง ด่านหนึ่งอะ ไปเลย ผมว่าเรากดแบบนี้ดีกว่าไหม เออ กระโดดแบบนี้ไปเลย เอาไม่ได้ มันต้องผ่านด่านตรงเนี้ย เออ เรากระโดด เออ ไม่ได้ ชุบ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 กระโดดเลย วิ่ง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  โอ้ ไม่ได้ โอ้ ทำไมตอนเขาสอนมันง่ายจังวะ เออ ต้องค่อยๆเดินแบบนี้ สวย ชึบ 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 อ่ะ ใกล้ผ่านแล้ว เย้ โอเค โอ้ นี่นี่นี่ ต้องใช้สูตรนี้ นี่ โอ้ย ได้ผ่านครับ โอ้โห เกือบ ดีนะหัวแพ้มันไปเนี่ย ว้าว เรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เออ แต่เกมเนี้ย ที่ผมสังเกตมานะ คือไม่มีโฆษณานะ เออ นั่นถือว่าดี ชึบ ชึบ เอ้ย my god เกือบโดนไปแล้ว โอ้หืม ชึบ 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 โอ้ เออ เรียบร้อย ไปกันต่อ เฮ้ย โอ้โห ไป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  โอ้ ไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ อือหือ ชึบ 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 ต้องผ่านไปได้นะ เจ้าแพ้เออ สวย เรียบร้อย เย่ finish ชึบ โอเค ด่านสามแล้วนะฮะ เราก็ต้องไป ชึบ นี่ เอ้ย โอ้โหโห ระวัง เออเฮือ ชึบ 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 เอ้ยเอ้ยเฮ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 ือ อืม ชึบ โอเค อ่ะเฮือ เฮ้ย ไปผ่านอีกแล้ว มันต้องทำไงเนี่ย ชึบ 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 อ๋อ ไปผ่าน ชึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห no คือ มา ชึบ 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 เอ้ย ทำไมมันไม่ผ่านวะ มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้ย โอ้โห โอ้ ลองแบบนี้ดู ชึบ เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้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  สวย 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 ยา ชึบ ต้องได้ เอ้ย โอ้ย ยาก ยากนะทุกคน โอ้ ชิบ เอ้ยโอเค ต้องผ่านต้องผ่าน เอ้ย โอ้สวย โอ้ระวัง ผ่านแล้วเย้ checkpoint นะเราก็ไปกันต่อเลย อันนี้ก็ไม่น่ายาก ชิบ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าต้องผ่านไปให้ได้เรียบร้อยเย้ ผมจะเล่นถึงด่านห้าแล้วกัน ด่านสี่ โอ้เจ้าผึ้ง ผึ้งน้อยผึ้งน้อยแต่ว่าตัวขนาดนี้ไม่น่าน้อยแล้วโอ้ ไปกันเลย แบบรวดเร็วโอ้โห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  ชึบ ชึบ ชึบเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเออ yes โคตรง่าย ด่านห้าแล้วนะด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่น ชึบ ว้าวต้องรอด้วย มาแล้ว เฮ้ยโอ้โห ไปเลย เอ้ยโอ้โห ต้องการจังหวะให้ดีๆไม่งั้นเราจะ โอ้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 หัว โอเค ไป ขอบคุณมากครับ วู้ yes โอเค โอ้ยโอ้โห โอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เออสวยว้าว สวยงาม โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย